โอ้ยแม่นเบิดแล้วนี่เงื้องๆขึ้น
เอา เอาจังใดบัดนี้หักเอาวะเออหักหักเลยหักเลย
หักแล้ว เดี๋ยว
หักเลย พูดน่ะหักปูปูอยู่พูดน่ะ หมุนอืมเอาบ่ได้ก็หมุนเลย
อืม หัก
อืมใส่อีก
มี
ใบไผ่มันหลาย
ใบเงื้องๆแม่นเบิดแล้ว
มื้อนี้มาหาอยู่ในอันก่อไผ่เด้อจ้ามื้อนี้ อย่าสาวมั่วหลายมือน่ะ มื้อนี้มาหาอยู่ในก่อจ้ามื้อนี้
มีบ่ลองมาหาเบิ่ง
จักเดียวก็บ่เห็นดอกเดียว
ติมันต้องใส่จิต
ใส่
ใส่จิตวิญญาณสัมผัสเอา
โอ้ยยุงยุงยุง มา มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมาไปทางใดต่อ
ค่อยหาดูค่อยหาแบบ ละเอียดอีหลีเลย
หาคักหาแน่หลายพุ่นน่ะ เรือหาอยู่พุ่นจ้ะ
บ่หาบ่คักมันบ่ได้เดะ
โอ้ยครั้งแรกเลยจ้ะฝรั่งฝั่งโขงเข้ามาหาอยู่ในนี่น่ะ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
ไหนของ ไปถ่ายไว้เลยจ้ะ ยายพินไปไสแล้ว
เนี่ยขึ้นเมื่อแล้วบ่
เขาคือบ่มาเอาเสียง
ขึ้นเมื่อแล้วมั้ง
โอ้ยยายพินเอ้ย
มันบ่ยากก็บ่ต้องเอาดอก
มันหน่อใหญ่เลย
มันเอายาก มันต้องคนอยู่ข้างนอกเอามีดตัด
อืมยังว่ายายพินเราไปไสแล้ว
นี่ แม่นเบิดนะมื้อนี้ดึก
แม่น
นี่ อันเด้
ใส่
ไปข้างหน้า อันเด้
เห็นบ่ สองหน่อนี่
อืม ขึ้นดิตั้งซักลากอยู่กัน
ดี ไปแก่นั่นให้ขึ้นถามไปแก่ซะ
นี่แม่นบ่นี่นี่
โอ้ยคันแม่นแม่น
นี่
สิหักมันอันนั้นล่ะ
เอาบ่ได้บ่
แม่นเขาเหยียบ
นี่ แม่นตู้นั่นเราลงมาโหลดเราอีกแล้วบ่ มีดก็บ่มียายพินเอามีดหนีละ เอาได้บ่ เอาบ่ได้อย่าเอา เออเอาไปอ่านเอาได้ มาฮัลโหลหยังอยู่ไกลแท้ บ่ต้องได้ยินเสียงเลยจากคลิปนี้ คลิปนี้บ่เว้าดอกย้านเขาได้ยิน อยู่ตึกเขา หั่นหั่นอยู่บุรุษหั่นนอมันเออ
ใส่
หั่นล่ะจับหั่นน่ะปลายมันหั่นน่ะ
เขานั่นตัว
ยับเข้ามาอีกเออ
ห้อยหักนี่
มันสั่นโพดเนาะ
อืม
มันสั่นเอาบ่ได้มีดก็หนี มีดยายพินเอาหนีละ โอ้ปวดแอว จ้ะ คือกอไผ่บ้านเฮานั่นล่ะ บ่มีหนามซื่อ กินแซ่บจ้ะหน่อไม้อันนี้แซ่บ คือหน่อไม้บ้านเฮาล่ะเลย
อันมันคือบ้านเราก็เป็นหน่อไม้หวานเนาะเนาะ
อืม แซ่บคือกัน พอได้หลายแล้วพอแล้ว หมุนคักหมุนแน่เพิ่นนี่ เพิ่นนี่มักหมุน ฝรั่งฝั่งโขงบ่มักหมุนเด้อจ้ะหมุนบ่เป็น สาวบิวเพิ่นมักหมุนเพิ่นเพิ่นหมุนเก่ง บิวตี้หมุนเก่งฝรั่งฝั่งโขงหมุนบ่เป็น
เจ้าข้ามนี่บ่ได้เจ้าออกนี่ก็ได้ข้อยสิข้าม
ออกไปจั่งใดบัดนี้บิวเขาสิบ่เห็นติออกไป
ย่างออกหมุนมานี่มานี่มานี่แล้วก็แววับไปทางพู้น
พี่บิวข้างหน้าพี่ชักลากเลยพี่
เออก็ยังว่าทางแก่นี่มันหลายยังว่า
มือน่ะอยู่มือน่ะอีกน่ะยับไป
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
หั่น
ค่อยใส่
หั่นแก่มือข้างนั้นล่ะยับไปบ่ยับไปข้างนั้นเออหั่นล่ะยับไปเอามือเตะเข้าไปเออหั่นล่ะหั่นล่ะเออเออ
น้อยๆหนึ่งข้อยต้องบ่เอาเห็นอยู่
เอาโลด ผมข่อยจนฟูเบิด เด้ สองหน่อน้อยๆนี่บ่เอาบ่
อือ
เจ้าสิเข้าในอีกบ่ข้อยบ่เข้าไปเดะข้อยเข้าไปบ่ได้
อืม เจ้าอยู่นอกนี่
ถุงเด้ซั้นน่ะเอาถุงเข้าไปนำ
เจ้าไปอยู่เจ้าไปแก่
เอาถุง
เจ้าไปทางพู้นเจ้าไปลัดข้อย
ถุงเข้าไปใส่นำ
พู้นแหมเจ้าไปลัดข้อยทางหน้าพู้นแหม
ถุงไปใส่นำมันสิเต็มมือมันหลาย อืม
เบิดไป
ห้อยดังไปหาเอา
พุ่นมันนั่นกองใบไผ่
สองนอบิว คือนะหักเอาหักเอาดังโป๊ะโป๊ะอยู่สะอ่อนคัก บึกบึนอีหลีที่เพิ่นนี่ม่วนดีดี เอองามมัน
โอ้โทษ
ฝรั่งฝั่งโขงบ่อั่นบ่ บ่กล้าม่วน สาววิวเพิ่นม่วนเอาม่วนเอา มันแปลนพร้อมแม่นบ่
หลาย
อืมแล้วก็สอบละ
คุณน่ะหลายดิข้างนอกแฟน
ทางนั้นเด้
ข้างนี้แฟนแฟนข้างนอกนี่เลยไพ่คุ้ม
อืม โอ้ยนี่เด้ นี่เด้หน่อหนึ่ง โอ้ยว่าแม่นหน่อหนึ่งมันสองหน่อ อุ้ยดึงได้บ่น้อ อุ้ยเจ้าคือดึงเอาดึงเอาแท้บิวว่าเที่ยวข้อยคือดึงยากแท้
เออนี่นะ อ้าวน้ำนี่บักไง
ยายพินก็เอามีดเขาหนีเนาะ
เออเดี๋ยวกันไงเหรอ
เอาผู้หนึ่งเอามีดมาเอาหน่อไม้ผู้หนึ่งมาเอามีดกันหนีเว้ย
หายจ่อยได้ไรมีดล่ะ
ได้มีดแล้วบ่ส่งคืนหมู่ดิหนีเสย
หักไปข้างใน
เมื่อแล้วข้อยว่า
ก็สิมาเบิ่ง
อะ
ก็สิมาเบิ่งหลานนะ
เมื่อหาเด็กน้อยละ มันคักหลายเอา โอ้โห เอา สักว่า เต็มถุงแล้วจังไปสรุปอยู่ข้างนอกเลยจ้ะเด้อ นี่มองมนมา เพิ่นก็จะเป็นทางเป็นรองไปจังซี่ล่ะจ้ะ เป็นทางของเพิ่นไป
ไปบอกว่าแกทางนี้ลูก
เสียงแตกซั่วๆอยู่หันเป็นเสียงเด็กน้อยเล่นอยู่อั่นสวน เด็กน้อยเล่นอยู่ปาก ออกไส
หมดออกทางเก่าเจ้าแล้วเจ้ามาพี่โดด ทางเป็นแปลนที่ทางลง
อุ้ย ออกน้ำเจ้านี้แหละ
ไม่ได้บอก
อุ้ย โอ้ยโอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว กำลังฟังโค้ง โอ้ยหมุนจนหัวฟูมือนี่ นี่ นี่
เอาคือห้อยหักใหม่ๆนึงเจ้าหัก
บ่เขาหัก
ผู้ใดล่ะ
บ่รู้ข่อยบอกว่าหม้องนี้เป็นห้อยหักใหม่เบิดเลย ข่อยเปิดจั่งซี้
เขาคือมา เอาก่อนเขาแสดงว่าเขามาเอาตะเกียงนี่ที่นี่
เออ ข่อยเห็นแต่ห้อยคือกัน นี่สองหน่อ
อืม
นี่
แต่พันได้เบิ่งทำไมนะอยู่เฉยตามมา
มันสีเดียวกันเนาะ
เอิ้นสีเดียวกันเนี่ย มันก็ไปน้ำกันค่ะบัง
เราก็ได้ยาวๆสิล่ะ
แต่เมื่อห้อยเขาหักใหม่ๆเลยเนี่ย
อืมเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ นี่
ร้องนอน
โอ้เขาแล้วนะทั้งเทิงจ้ะ
หักแฮงตรงไหนจะเบิ่งดู
มันเป็นหยัง
<laughs>
หักเอาบ่เบิดบ่
เออลำนี่ลำบักใหญ่จงไว้ให้เราเสย
มันเหลียวบ่เห็นแล้ว
คือแม่นฮอยเราหมุนหักเอาบ่
มัน บัวบัว
แต่มันก็สิในแท้เนาะ
นายไผสิยื้อมือมาถึงพี่ว่าบ่ มือจั่งใดสิมาถึงในนี่
เสียนี่หลายได้หลายบ่หน่อยเลย
ข้อยย่างมาเมื่อกี้ข้อยก็เห็นมันหักละห้อยหักละ เห็นเขาเอาละ บิวเจ้าคือหมุนคักให้เดี๋ยวนี้ โอ้ย คล้ายเป็นตาหน่ายเด้อสิบอกให้เด้อมนเขา
ใช่อีหลีเพิ่นสิได้ซื้อไปอาบน้ำที่นั่นน่ะ
มนเขาเพิ่นสิขาย เบิ่ง เป็นหน่อใหญ่ๆ อืมก็สะออนหน่อไม้
ของเขาก็สิ โอ้ยเขามาหาเอามื้อนี้แหละ
หักวางยานี่ล่ะมั้งเมื่อเช้านี้ล่ะมั้ง เป็นหน่อใหญ่จ้ะคนละหม่องกับฝรั่งฝั่งโขงเอาจ้ะหม่องนี้เป็นอีกหม่องนึง หม่องนี้เป็นมีกอจ้ะอันนี้มีกอ แต่บ่มีหนาม เก็บทุกเทื่อหั่นไม่มีกอไม่มีหนามจ้ะ ก็จะออกแบบนี้จ้ะนี่เด้ นี่ นี่จ้ะ บริเวณกอไผ่ที่เขาเอาเป็นแบบนี้ล่ะเด้ มันเอาอยู่จั่งซี้ล่ะ มันสับ สะออนมากๆ จากพ่อแม่พี่น้องจ้า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาหาหน่อไม้ ที่ฝรั่งเศสจ้า ได้กล่องหนึ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากำลังช่วยกันปอกเนาะจ้าเนาะ วันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ